มาวาง มันต้องใช้อันนี้ที่เป็นเขียนนะ ตะเกียบ
ไม่ดึงจึ๊ดออกมาเลย
น้องหอยอะไรนะหอยหวานป่ะเดี๋ยว
เอาให้อีกแล้ว
มันไม่ร้อนอันนี้ไม่ร้อน
ฉันทำให้เธอบ้าง
แม่แซวเอาอันนี้
กินโลด
แล้วทำไมฉันก็ทำให้ด้วย
ให้ดูแลพี่เซนเตอร์เนี่ย เอานี่
เวลาเห็นในคลิปเห็นแม่นั่นแหละกินข้าว
ติดเล็บ อ่ะพอไม่เธอเอาให้เธอหยุดหยุดเราต้องหยิบหยุดให้กันจบ
หิวไปด้วยเลย ทำไม ทำไมเวลาเรากินมันดูไม่อร่อยวะ
กินใครกินมันหยุด อร่อยปะหอย มันก็อยู่ที่น้ำจิ้มปะวะ
มันจะเป็นบางๆแต่ว่าถ้ามันเจอน้ำจิ้มมันก็จะอร่อยเปรี้ยวๆ
อืมอืม อืม อืม30,000เลยเหรอ
จริงเหรอ
อืม
คนดู30,000เหรอ
Yes
ปักตะกร้าไหม
คุณแม่เลิศ
เป็นเงินเป็นทองแล้วเป็นเงินเป็นทองแล้ว
อะไรแม่ เงียบไปแม่
แม่เริ่มมาแล้ว
คนดู30,000ปักตะกร้าดิ
รออะไรอ่ะ
แล้ว
แม่ทำงานหนักอยู่นะ ไม่ชวนพ่อมาด้วยเลยพะนะเพิ่นไปเป็นพี่น้องเพิ่นไปเบิ้งมวย
แดงเลยอ่ะมืออ่ะ อืม ทองแน่เลยอ่ะ
มันร้อนเนี่ยเพิ่งแก่ อันนี้แซ่บบอก
ใช่อันนี้อร่อย
ชิมแล้ว
เมนูอะไร
จิ้มจิ้ม
จอปู
นะคะ
จิ้มจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม
จอปู ขึ้นมาอันนี้อะไรอ่ะจอปูมา
แล้วมันคืออะไร ก็จ่อปูปะ
จอปู
จอ
จอ
เหมือนไก่จอ5 ดาวหน่อยไหมสมมติ
เอาลงเลยก็ได้นะสั่งเลยแม่
ก็อ่านภาษาไทยไม่ค่อยเก่งนี่ ดูฉันอ่านรายชื่อคนด้วย
รวมถึงอังกฤษ
คาราโอเกะด้วย อย่าให้อ่านเลย ให้พูดได้ถูกก่อน
ปักตะกร้าเนี่ยพะนะเยอะ ปักอย่างไรพี่น้องไม่อย่างไรปัก
อร่อยมากเห็นป้าบอกแล้วว่าจอ จอปู
ไก่จ้อไก่จ้อไก่จ้อ ทำไม
อ่านผิดนิดนึงโดนล้อตลอดชีวิต
นกเปล่า นานๆไลฟ์ปกติ ธรรมดา
อืมอร่อยถูกเหรออืม
อะไร
หอยค่ะแม่
อันเนี้ย อันนี้ขายไม่ได้
ร้อน
อันนี้กินยังไงครับ
มันน่ากลัว
แม่ชิม
ปูอันนี้
มันจะเลิศมาก
บอสไม่กินข้าวนะ
อุ้ยเมื่อกี้ก็บอกเยอะเดี๋ยว
หอยค่ะแม่
พี่เนตตี้มีถ้วยอีกปะ
กินหอยด้วย
ถ้วย
เอาอะไร
จะเอาให้บอสกินข้าวอีก
เดี๋ยวสั่งให้ครับ
กินข้าวน้อยเกินไป
สั่งข้าวเลย
ก็มัวแต่แกะกุ้งให้อยู่
สั่งข้าวอีกไหมล่ะ
ใช่อีกดิ
สั่งข้าวแล้วใครจะกิน
นี่แม่แซมไม่อิ่มเลย
บอส
ไม่เอาหัวร้อนเลย
กินป่ะ
ก็พัดบอกมันยังเสียเอาความหนัง
ไม่ใช่ เราตัวกินกับ เราชอบกินกับมากเลยมันทอด
เดี๋ยว
ขอข้าวผัดอีกหนึ่งค่ะ
ข้าวผัดอันนี้มันก็สั่งข้าวผัดอะไร
อะไรเมื่อกี้อ่ะปูเหรอ
เมื่อกี้ไข่ครับข้าวผัดไข่เมื่อกี้นะ
ข้าวผัดไข่
เออเอาข้าวผัดอะไรเอาปูหรือ
เอาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อันเดิมก็ได้อันเดิมแหละอร่อยอยู่
กุ้ง เอาอันเดิมค่ะแล้วก็ขอเซตอะไรนะถ้วยจานช้อนส้อม
เอาเดิม อ๋อเปลี่ยนจานใช่ไหมคะหรือว่าไม่เปลี่ยน
อีกหนึ่ง เอาไม่ค่ะขอเปล่าๆมาอีกหนึ่ง
เอาได้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะไปไหน
จะไปเอาจอ
รอปลา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งชิมให้มันครบทุกอย่างก่อน
พี่วัดอิ่มแล้วเหรอคะ
อิ่มแล้วครับ
ไม่ได้นะ พี่กินน้อยมาก
กินเยอะแล้ว
ไม่ได้หนูเห็นพี่กินน้อยมาก
นาตี้กินไม่เห็นทานนาตี้บ้างอ่ะ
ไม่ว่าพี่กินแต่พี่กินตลอดอันนี้ผ่านไม่ผ่านแล้ว
ทานนาตี้หน่อยพี่
พี่บาสเร็วๆพี่นัตตี้ตักให้พี่บาสเร็ว
นาตี้กินอีกบ้างสิ
อย่างอีกเหรอ
ได้นะครับนี่ไงปูอยู่นี่อยู่ข้างหน้าเลย
ทุกคนอย่ามาอิ่มอะไรตอนนี้นะ
บอกมือ
อิ่มอะโอ้แล้วที่สั่งหมึกย่างนี่
อืม
พี่ตัวจริงพี่ผอมกว่าใน คลิปอีกเห็นปะพี่ต้องกินอีก
เปลี่ยนจานไหมคะคิดถึง
พี่นัตตี้ตักอันนั้นให้พี่บาสก่อน
นี่ปลาหมึกมา
เออกิน
โอเค
หนูจะนั่งดูให้ทุกคนกิน
ไดเอทอีกว่า
อะไร
กินหมึกอ่ะ
แต่ก็มาสั่งผู้นั้นผู้นี้กินเจ้าของกับบอสกินพี่น้องเบิ่งตี
ไม่อะ
ทำทาซีมือซื้อมันเป็นละเอียดเป็นอย่างว่าอะไรบ่เนี่ยพูดได้ไหมเนี่ย
พูดได้
ระแวง
เหมือนเมื่อกี้เหรอที่ไลฟ์แล้วแบบโบท็อกฟิลเลอร์ ทำไมเบสรู้ดีจังเลย
เออ
ก็เป็นผู้หญิงอ่ะ
เมื่อกี้ที่ไม่ค่อยพูดนะว่า ไม่รู้ว่าต้องพูดว่าอะไรรู้แต่ว่าเออมันเลิศมัน ลดละมันลดลงมันเนี่ยนะมันถูกลงแต่ไม่รู้ว่า มันช่วยเรื่องอย่างบ่หู
แต่ละอย่างช่วยอะไรใช่ไหม
นัตตี้ปลาหมึกเป็นย่านมากทาบักใหญ่มาก
ตัวละ1 โล
เอามาชิมซิ
เอาหมุน หมุนให้หน่อยแม่
แป๊บนึง ชิมไหมปลาหมึก น้องหนวด เอาหนวดหรือเอาตัว
เอาตัว อันเดียวพอแล้ว
หนึ่งหนึ่งหรือสองหนึ่ง
อันเดียวขอบคุณค่ะ
ฉันมากินอันนี้ไหม
ก็กินหมดอ่ะ
เออหนวดอร่อยมันกรอบๆ
แต่ที่ตักเยอะไปนะ
หนวดกรอบๆนะจ๊ะ
แต่ที่ตักให้เยอะไปนะ
หนูจับตาดูพี่บาสอยู่นะ นะพี่กินนะ
ก็ กำลังจะเปลี่ยนให้แต่
ไม่ได้นะจะมาติ่งไม่ได้
แม่แซมกินเยอะหน่อยแม่แซมกินน้อยมาก
แม่แซมกินอยู่ตลอด
เอานั้นต่อ
ได้ค่ะ
แม่แซมกินอีกเร็วๆแม่แซมอย่าพูดเยอะ
ไม่ห่วงแม่แซมกับพี่นัตตี้ตอนเนี้ยพี่บาสกินน้อยสุดในวง
ที่มาเนี่ยเพราะแม่แซมนะมีเพื่อนกินข้าวอ่ะ
อร่อยไหม
เห็นแม่แซมกินก็อร่อย
บอสมันหันไปได้ไปทำไงกินเข้าปากเลยเหรอ
จริง เห็นกินก็อร่อย
พี่น้องน่ากินเต็มตัว
สี่เก้า
มีแต่อาหารทะเล
แอบไป
โอมากาเสะไง
เอามาเถอะอะไร
ปลา
มาเถอะปลาเถอะ
ชลบุรีไง ปลาชลบุรี ปลาหมึกจากชลบุรี
ช่วยจุ่มอะไร นาติว่าบ่กินจะนอน
ถ้าโอมากาเสะก็จะไม่มา
ไม่ถนัดหรอ
ปลาหมึกอร่อยมาก
ชอบแบบนี้
พี่บาสปลาหมึกอร่อยมากค่ะ
นัตตี้เอาให้เยอะมากเลย
พูดเลยเขาเต็มจานแล้ว
อันนี้ไหม เป็นไม่กล้า ปูดอง เคยกินดิบไหมล่ะ
ไม่เคยกินดิบไม่ชอบกินดิบ
อาจจะเฮียละห้าแต่ไม่เคยกินเหมือนกันบอก แม่ไม่ลองหรอ
เคยกินทั้งกินเลย
แซ่บ
เหรอ
บิ๊กอย่ามาเนียน
มันจะ
ไหนจานเธอ
ไม่เอาข้าวตัก
กินยังไง
จานเธอไม่ตักอะไรเลย
ใส่ปุ๊บแล้วก็ใส่น้ำจิ้มอย่างนี้เหรอ
ใช่แม่ก็ขวดเหรอเอ้ย
คน
อะไรนะอะไรนะ
โกย
โกยแคะเออ
อ้วน
ขวดอะไรล่ะ
ขวด
เอาแม่ซิมเบอร์โมโล ครั้งในชีวิต
แม่จานเธอเนี่ย
ฉันจะเอาอันนี้อยู่จะกินหมูกรอบ
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
ไม่ได้รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้
แต่พูดไม่กินอ่ะ
เพราะชิญามเนี่ยจะติดใจเลย
กินท้องเสียว่ะ ไม่ค่อยถึงจะเจอไอ้ปูดองปูอะไรนะปูดอง
นี่
จิ้มซีฟู้ดเพิ่มเลยนะ
แต่ว่าแบบเขาบอกมันเป็น signature หลายหลายร้านเลย
ลองเอาไหม ขวดเลยเขาบอก
ไม่อยากทำเลย
ขวดเลยขวดเลย
อะไรนะ
ขวด
ลองลองลอง
ขวดแปลว่าอะไร
ลอง
ไปเลยแม่
แคะ
แล้วไอ้น้ำน้ำนี่คืออะไร
เป็นน้ำดอง
ดองไม่ต้องเอาไป
เลิศแม่ขวด
เสียดายพ่อไม่ได้มาไม่ต้องเสียดายหรอกค่ะอยู่นั่น
แม่ลองเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ข้างใน
เนี่ย
ใช่ค่ะ
มาลุ้นกันว่า จะเป็นยังไงบ้างกับการ ครั้งแรกไหมนี่
ครั้งแรกครั้งแรกจริง
ปื๊ด
กับการกินปูดองเหรอ
ปูดองแบบดอง
กินกับอะไร
แม่กินกับบอกแตงก็อร่อย แต่จริงแล้วมันกินได้เลยกินอย่างนั้นเลยกินอย่างนั้นแหละ
ชิ้นสุดท้ายแฟนเรา
แล้วเธอชอบอันนี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้อร่อยมาก
อันนี้ซีฟู้ดแม่เดี๋ยวเอาซีฟู้ดให้แม่หน่อย
จ๋อ
น้ำใส่เอา
เอาจ้า
คุณแม่กิน
กรอบกรอบ
แม่มันมีของหวานด้วยนะ
เลิศ
ไม่กลัวแม่
พี่บาสไม่กินเลยนะคะ
อิ่มแล้วครับ
ไม่กลัวอะไรเลย
พี่กินน้อยอ่ะ น้อยสุดในวง
บึ๊บเลย
เบิ่งดิ
เอาดูดูกันนี่
ไหน
แม่สู้
ของหวาน
มันดิบ
ของหวานสู้
เอามาโอเค
ใช่ไหมมันดิบใช่ไหม
ไข่ปู
มันดิบใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่แต่ว่ามันดองแล้ว
แต่ดองแล้วก็จะสุกประมาณนั้น
เอ้า
ดิบก็คือดิบค่ะ
กูต้อง
มันไม่ได้กินอีกเหรอนานแล้วน่ะ
เป็นกำลังใจให้กับการกินปูดอง
ไม่ มันก็กล้ากลัวๆอยู่อะกลัวท้องเสียมากกลัว
โอ้โหตักไปขนาดนั้นแล้วไม่ต้องกลัวหรอกกินไปเถอะ
กลัวแสลง
ชึบ
แม่สู้
แย่ไหมแย่หรือไม่แย่
อร่อยอยู่
พรุ่งนี้ก็เลยไลน์แมนปูดอง10ตัว
สั่งมาให้แม่ซีปูดอง ข้าวครับพี่น้อง
ป้อน โอ้
บอสชวน
ให้ป้อนซะละ
มามันเกิดเอียง
อืม มันต้องแบบใส่ซีฟู้ดเยอะๆเนาะกันคาวกันอะไรนู่นนี่
ชวนบอสวันเกิดบอส วันเกิดวันไหน
โบ๊ทเกิดวันที่23
เดือนไหน
เดือนนี้ โอ้ยอ๋อเธอไม่อยู่นี่พรุ่งเนี้ย
23ห้อง อยู่ยโสธร
แต่ฉันก็ไม่ไปหรอกวันเกิดโบ๊ทให้นางอยู่กับเพื่อน
ไม่โบ๊ทอยู่ไทย23ไม่ได้จัดแล้วปีนี้
มันจะจัดพรุ่งนี้นี่
บอกอ่ะ
อืม กับเพื่อนมันอะ
ใช่เพราะว่ามันจะไป จะกลับ อุทัยวันพุธ
ไลฟ์ถึงตี 2ไปเลยโอ้โหจะไม่
โอ้พี่น้อง
บิ๊กต้องไปขอนแก่นต่อ
มืออันยกมืออื่นยกเสาเอกเสาโท9:10พี่น้อง
พูดว่าอะไรเมื่อกี้
พรุ่งนี้มียกเสาเอกเสาโท
แปลว่าอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ยกเสาวิธีตั้งเสาสมมติว่าเราสร้างบ้านอ่ะมันก็จะมีแบบ
ทำบุญขึ้นบ้าน
ทำบุญทำบุญขึ้นการก่อสร้าง
ทำบุญบ้านที่ไหน
เอาที่บ้านที่ไหนวะ ภาษาไทยก็ยกเสาเอกเสาโทเด้
ยกที่ไหน
ที่จะสร้างไง สมมติว่าเขากำลังจะสร้าง
อ้าวไม่ได้สร้างไปแล้วเหรอ ที่ลงรูปอ่ะ
ยัง อันมันออฟฟิศ
หอพักไอ้หอพัก
มีอีกหลังหนึ่ง
นี่ที่หนึ่ง
พิธีเช้า
เขาสร้างหลายที่
มันอยู่ที่เดียวกันแต่มันเป็นคนละอาคารนะ อันนั้นออฟฟิศอันนั้นบ้านแล้วก็อีกอันหนึ่งคือหอพัก
ไม่เคยแบบ
หอพักที่แปลว่า20ห้อง10ห้องเสียนะ
ให้ พนักงานอยู่
ให้คนในค่าย กินญี่ปุ่น
ถึงไหม
ถึง อุ๊บอู้อู้อู้
ว้า
อู้
เหม็นได้แล้วล่ะ
อาบน้ำแล้วนะจ๊ะเอาดี กินไหมเนี่ย
ไม่กินไม่กินของ
ไม่กล้าหรอ
ไม่กินดองไม่กินดิบ อีกค่ะบอส
พอแล้วมันจะระเบิด
ชิ้นสุดท้ายแฟนสวย
มันอีกสองชิ้นเนาะ
อ่ะก็สองชิ้นสุดท้าย
พอ นัตตี้จะได้กินด้วย
อ่ะแฟนหล่ออ่ะพี่นัตตี้อ่ะ
ในนี้ไม่มีใครชอบหรอกสรุปแล้ว
อะไรอ่ะ
ไอเนี่ยไอ้ปูดอง
โอ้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 
ชอบแต่เขาน่าจะหลายอย่าง
อ๋อไอ้เผ็ด
เบสอิ่มนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมแม่
บักพริก
บอกพริก
บักพริกไม่ยังบักพริก
ชวนเบสไปด้วยเบสถ่ายละคร
บอกพริกบอกพริกเป็นด้วย
เป็นไทยละครหลายพี่น้องละครเป็น กำลังเข้มข้นมันบอก
อุ้ยรู้ได้ไง
เอ้า ถ้ามันใกล้มันถึงใกล้เวลามันก็จะ
ใช่มันกำลังเข้มข้น ร้องไห้ฉ่ำ
เราแสดงเป็นเก่งๆนะพี่น้อง เป็นนักแสดงเลย
อันนี้คำชมไหมนะ เอ๊ะแสดงเก่งๆนี่แปลว่าคำชม อ๋อคำชมแล้ว
ก็แสดงว่าเปลี่ยนไปต้องตลกอย่างเดียว
โอ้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 
คอยตลกอย่างเดียว
คุณเคยเล่นหนังนี่ นะอ่ะทำเป็นแสดงไม่เป็น
โอ้ยเผ็ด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 
ฉันเอ้ยเราเคยเล่นด้วยกันนี่หว่า
แม่ไปกินบักพริกที่เขาหั่นได้ไง
ออกไปเลย
อะไรนะ
เราเคยเล่นด้วยกันนี่
เรื่อง
บนโตเกียวมิวสิก
อันนี้น้ำจิ้ม
ฉันเคยเล่นกับเธอ
ตบตีเหรอตบตี
ที่ฉันร้องไห้อ่ะ
ใช่แล้วฉันเล่นแบบ เกเรมากแคนเกเรมากเบลจริงเล่นดีมาก
เวอร์เธอเล่นได้
เอาแม่
ตอนฉันมอง
แก้เผ็ด
เลยเลย
ตาเธออะไรอย่างเงี้ยเธอเล่น
แก้เผ็ด
เอาแก้เผ็ด
ได้เธอก็เล่นเนี่ย จิ้มซอสด้วยดิมถึงอร่อย
นะ
อือฮึ
มาแล้วครับผม พระเอกบ้าง
พี่ค่ะเดี๋ยวอันนี้เก็บ
พระเอกบ้างไฟไซเดอร์นะครับพี่เขาบอก เฮียเฮีย
เออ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 
อีกระปูบอลพี่น้อง เออ
พี่ระวังหกนะคะ
แม่สู้
เผ็ด
น้ำหวานไหม
น้ำโคกบอ
มีน้ำอะไรหวานๆบ้างไหมคะ
เบียร์ระวังโอ้
มี ที่ไม่ใช่น้ำโค้กไม่ใช่กาแฟไม่ใช่
มีชาเย็นอะไรที่แม่ชอบ
น้ำผลไม้
โซดา
มีไหม
กินตอนนี้จะไปนอนตอนไหนชา
อุ้ย
กินกับปูขายดีมาก กินกับปูแก้เผ็ด
แล้วพี่ก็จะนั่งรอกินเยอะ
เออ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 
น้องสาว
ให้เขา
ใครไม่ได้เนี่ยตีพวกใครต้องดอก
อะไรนะลูก
ฮะ
ตีพวกใครต้องไม่ได้นี่ดอก
แล้วเตี้ยวนี้ให้น้อง
ก็เลย
ให้น้องไหน
เฮ้
น้องเขาจะเก็บ
เฮ้ช่วยช่วยช่วย พอแล้ว
เออ
ไม่เอาอีกไหมนะข้าวหน่อย
ไม่เอาแล้ว
แก้เผ็ดไหม
กินเยอะ
พอแล้วพอแล้ว
ผมบอกว่าสั่งมากินให้หมดเด้อ
ขอลอง ขอลองจริง
ๆก็อ่ะก็พอเลยก็บอกให้พอก็พอ
มันหลายแห้ง ได้500,000นะคะ
ชนะแล้ว
ดูได้ไง
ไลฟ์จบแล้วเหรอ
เขาไลฟ์ถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืน อะ
แต่ถ้าได้จริงๆอ่ะแบ่งกันนะคะหนูล้อเล่น ไม่เอาหรอกเราต้องแบ่งกัน
ผมจุ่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 ม ยาสระผมรุ่นใหม่ เหลือใครนะเหลือแค่พี่นัทบอก
พี่นัทไลฟ์อยู่นี่
เอาเราบอกเรื่องเราบอก
ใช่กำลังไลฟ์
มาลุ้นกันนะครับว่าของเราจะเป็นอันดับหนึ่งไหม
ไม่เขาถึงเที่ยงคืนเลยนะ
หรือว่าเขาตั้งไว้เฉยๆ
รีเหรอ
เปล่าหมายถึงว่าแบบตั้งไว้ถึงเที่ยงคืนแต่ว่าจริงๆก็ หมด
ดาราหมดแล้ว
หมดเร็วมั้ง
ก็หมดก็หมดหรือเปล่า
โอ้ดาราไม่มีแล้ว
อุ้ย หรือว่าต้องรอสรุป มันหมดแล้วเหรอดารา
ไม่ไม่นี่เขาส่งมาอยู่
เฮ้ยนี่ไง พี่เหลือพี่
แต่เมื่อกี้เข้าไปไม่มีดาราแล้ว
ใช่ใช่เดี๋ยวอาจจะมาอีกหรือเปล่า ขวัญหรือเปล่า
นัวมากลองชิม
ใช่ใช่
กูดวงนัวมาก
ความไม่เห็นคอมเมนต์เลย
ขายยาดมซื้อแต่ร้านหนึ่งก็มันไปหนองคือได้3 ล้านที่มันบอก
ยังนี่นี่
จมคุ้ม
ดารา
เอาเหลืออ๋อเหลืออีก
อ๋อเดี๋ยวมีดารา
แล้วลงแล้วอีกสอง
อีกสองคนมีดาราอีกสองคนเรามาลุ้นกันนะคะเราจะได้500,000ไหม
น่าจะแบบว่ามาเลทแล้วแบบเอาลงก่อน
ทำฉ่ำอ่ะ
ก็ถึง5 ทุ่ม
500,000อ่ะ
ตามโปรแกรม
วอเชอร์
500,000จะไปทำอะไรครับ
นวดหน้านวดหน้านวดตัวนวดตัวนอน
โอ้ หน่วยเห็นยังไม่ได้ฟรีแหม่
ก็ไม่รู้จะทำอะไร
เขาต้องให้ฟรีเอ้ยเขาทำให้ฟรี อะไร
ขอบคุณสติกเกอร์
เขาให้ voucher 300,000ใช่ไหม ทำอะไรก็ได้
ก็ใช่ไงก็นวดหน้านวดหน้านวดตัว
เสริมจมูกดิ
เออ
แม่ ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนี่
อย่าทำเลย
เห็นไหมล่ะ
แค่นี้ก็รับทรัพย์แล้วจะไปทำอะไร
เขาจีบอยู่นะเขา
ฮะ
ขนาดแม่บอกยังไม่ทำเลยมันโอเคหรอแม่น้องมันดีแล้วมั้ง
เออมันรับทรัพย์แล้วเดี๋ยวเขาเกิดว่าเฮ็ดไปเรา
มันอยู่ที่เธอเอาที่เธอถ้าเธอมั่นใจหรือไม่มั่นใจไม่ต้องฟังใครเอาที่ตัวเราชอบ
แล้วแต่หรอก
เชื่อฉัน
เพื่อเฮ็ดมาแล้วมันรับทรัพย์กับเก่า
ไม่ต้องฟัง ไปฟังแม่
ใครไปรู้
ฉันดูดิฉันหน้ายังไงก็อย่างนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำไม
แม่ขวางเนี่ยนะเธอเอาที่เธอมั่นใจเลย เชื่อฉัน
แล้วเราไปทำอะไร
ถ้าเกิดทำอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้
มันก็ดีอยู่แล้วไปทำอะไร
อ่ะถ้าเกิดทำอะไรสมมติไปทำอะไร ให้ทำ
300,000เลยเหรอ
ถ้าทำก็ต้องจมูกปะ มันเป็น center คือแบบถ้าตรงนี้มันเปลี่ยนทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยปะ ไม่รู้นะ แต่ก็ไม่ได้คิดจะทำอยู่แล้ว
ทำหน้าอกเขานะครับอ่ะ
อุ๊ย
FC บาง
บูลลี่อ่ะบอส
เขาเรียกว่าเสริมเพิ่มเติม
บอส
เขาก็ทำเยอะแยะ
ไม่เห็นปกป้องเลยอย่างเงี้ย
ก็ทำมันก็อาจจะดีจริง
อ่ะแปลว่าบูลลี่
เอา มันทำแล้วมันดีมันไม่ได้แปลว่าไม่ทำไม่ดีทำแล้วอาจจะดีขึ้นก็ได้อาจจะแบบ
บูลลี่อ่ะ
ใส่เสื้อผ้าไปแบบว่ามันจะได้แบบ
บูลลี่
เต็มหัวเต็มตา เชื่อแม่ครับบอกเชื่อแม่
ทำไม บอสบิ๊กเธอบูลลี่นะ
พี่ดอก เห็นบอ FC เขาบอกเขา
ไม่ทำ
อันนี้อ่านจากคอมเมนต์
เป็นแต่นอน
ไม่ทำค่ะ
เป็นแต่นอนหลับแซ่บ
อยาก
เมนต์มาเลยครับเมนต์มาเลย
อยากเป็นแบบ
ไม่ถึงอะไร
ติดแกลม
อิ่มจนตาจะปิดแล้วนะ
อยากดูแพงอยากเป็นนางแบบ
ไม่ คนที่ไม่ได้ขับรถเนี่ยสบายคนที่ขับเนี่ย
พี่นัตตี้ขับไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
ก็คือสลับกับพี่บาสหรอ
ไม่ออฟนอนมาแล้ว
ขับคนเดียวเลยอะนะ
คนเดียว
6
เมื่อ
เออ
ชั่วโมงอะนะ
เช้า ขับไปจากโคราช
7 ชั่วโมงอุ้ย
กลับมาจากเลย
สงสารคนขับอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรครับชิวๆชินแล้ว
เออ
เขามีคนคุยในหน้าจอไงเขาขับไปเขาคุยกับเราด้วยเขาไม่หลับหรอก
เดี๋ยวใครอะมีแฟนแล้วหรอ
อุ้ยนี่ไง
เปิดโทรศัพท์มาสิข้างหลังอ่ะ
มีน้ำปั่นน้ำผลไม้ครับ
เห็นแล้วครับ
พี่มีแฟน
ออกเมนูได้ไหม
อ๋อ ที่ปักหมุดใน Facebook ใช่ปะ
น้ำมะพร้าวน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันปั่น
เห็นเฟซ เห็นแล้วครับเห็นอ๋อ
เห็นค่ะ
คัน
เออเคยเข้าไปดู
เห็น
คันได้ถามเรื่องคนในตาตีตาล้านดีดี
แล้วก็ไปดู
อะไรนะ
เห็นเข้าไปดูด้วย
ถ้าได้ถามเรื่องคนในตาตีตาลาน
ตาตีตาลาน
แปลว่าอะไรอ่ะ
แต่ว่า เอาเป็นลูกอ่ะเอาแบบ
เบคำจริงเนี่ยเขาไม่ได้ถามเรื่องคนในตาตีตาล้าน
เป็นปั่น
อะไรแปลไม่
ฟังไหม
เบ้แปลไทยหน่อยสิ
ออก
เออ
เบคำสิงถ้าได้ถาม
นี่ไง
ตาตีตาลาน
เรื่องคนในตาตีตาลาน
อ๋ออันนี้เป็นน้ำปั่นเหรอ
สอดรู้สอดเห็น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สารแหน่
เอาเป็นลูก
เบา
เผือก
เลย
เบากว่านั้น
ขี้เผือก
เป็นฟิวอ่ะ
ถ้าได้ถามเรื่องคนอื่นตาโต
สดเลย
ตามันโตขึ้นแบบ
ก็สอดรู้สอดเห็นไง